รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอ้หนุ่ยกินถมเหมือนป๊อปอายนะ เออ กูนี่แหละป๊อปอายไทยแลนด์ ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมนป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมนป๊อปอายไทยแลนด์เรากินไข่ต้ม
สวัสดีครับ นี่ท่านว่าคืออะไรไม่ทราบ มองออกไหมครับ
ไม่ทราบครับ
อ๋อนี่คือใบกระท่อม
ครับ
อ่าใบกระท่อมที่ทางเมืองไทยนี่ผิดกฎหมายนะครับใบกระท่อมนี้
ครับ
โดนจับแล้วก็ปรับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นใบกระท่อมที่จัดอยู่ในยาเสพติดประเภทห้าประเภทเดียวกับกัญชา
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
ทีนี้การปลูกท่อมมันเป็นเรื่องปกติของชาวลังกาวีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูสวนท่อมที่หลังบ้าน ดูให้ดูเป็นสวนนะครับเป็นสวน โอ้โหสุดยอดมากนี่การทำโค้งด้วยนะไม่ใช่โชว์นะครับแต่ว่าเขาจะทำให้ไม่ให้มันสูงให้โน้มลงต่ำมาแล้วก็เก็บง่าย ดูครับ
กิโลเท่าไหร่ครับที่นี่
มีที่นี่กิโลละห้าร้อย
เป็น เป็น เป็นพืชเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจกิโลห้าร้อยแต่ห้ามแปรรูปถ้าแปรรูปนั้นถือว่าผิดกฎหมาย
ครับ
อ่าปลูกได้แล้วก็ขายได้ กินกันได้แต่ห้ามแปรรูปอ่า เอาเดี๋ยวเราจะพาไปดูไปชม
กลับไปที่มันติดต่อจริง
อ่าทีนี้ผมผมจะเก็บท่อมไว้กินพอดีทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตามสบายเลยเพราะเรามาอยู่อีกอีกสองวันเท่านั้นเราต้อง อ่า
เตรียมเสบียงไว้ก่อน
เตรียมเสบียง
ยะ น้ำตำ
เอ้ทางนี้ทางนี้สวยมากมาดิ
ย
ผมว่าเนี่ย
มันมีตัวหนึ่งตัวนึงแกท่านว่าตอนแต่มันตอนเรียน
นี่ครับ นี่ครับ
ทำโค้งเหมือนกับซุ้มองุ่นเลยนะครับ
อ่า เป็นซุ้มองุ่นคล้ายซุ้มองุ่น เดี๋ยวผมจะ กินโชว์ให้ดู
กินโชว์
อ่ากินโชว์นี่คล้ายกับภาษาญี่ปุ่นกินโชกุอะไรไปเนี่ย
อันนี้กินท่อมโชว์
นี่กินท่อมโชว์ คือ อ่าใบกระท่อมถ้าเรา ใส่น้ำตาลมันก็จะเป็นยาแก้ไอนะครับ ระคายคอได้
ถ้าภาษาบ้านบ้างเขาเรียกว่ากินหัวน้ำ
นะทีนี้ก็คนที่เป็นเบาหวานก็โอเคสามารถแก้ รักษาไม่ใช่แก้รักษาเบาหวานได้ดูนะครับ นี่เราฉีกแล้วก็เคี้ยวอ๋อ
ครับ
มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ ที่เมืองไทยมองไม่เห็นค่านะครับนะ
แล้วทำไมประเทศไทยจับครับ
อืมช่วงแรกๆยังไม่จับนะเขามาจับช่วงหลังเพราะว่ามันนำไปแปรรูปกันเยอะ
ครับ
เอ่อแปรรูปนู่นผสมนี่ผสมนั่นอะไรต่างๆก็เลย ก็เลยมีปัญหากันมาตลอด
มีอะไรฝากถึงประยุทธ์ไหมครับ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวเกี่ยวบุคคลที่สามก็มาผมขี้เกียจ
โน่หยุด
อ๋อถ้าประประยุทธ์นั่นได้ประยุทธ์สีแสงนี้ไม่เป็นไร ก็ พืชที่มันเกิดมาจากดินมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับ มันไม่ใช่เคมีที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ จัดการมันเป็นสารสิ่งเสพติดแต่นี่มันเกิดมากับพืชเกิดมากับดิน แสงดินแร่ธาตุต่างๆนั่นคือวัฏจักรมันมีประโยชน์ต่อมนุษย์ อืมนี่ท่อมที่นี่จะออกหวานนะครับรสชาติโอ้โหสุดยอดไม่เหมือนใบกระท่อมบ้านเราโอ้โห มันจะมีความหวาน ลึกอยู่ข้างใน แล้วก็ นี่คือสวนกระท่อม เราก็มีไอเดียว่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเที่ยวหน้าตุดนาครจะมา ไลฟ์ตุดนาคร Live Music ลังกาวีที่นี่ครับที่สวนท่อมแห่งนี้เป็น live music ข้างหลังฉากก็เป็นสวนท่อม แล้วก็เชิญชวนแล้วเราก็พาคนไทยก็มาเที่ยว เพื่อนเรามิตรเราพามาเที่ยวที่เกาะลังกาวีมานั่งฟังเพลงที่สวน ใบกระท่อมแห่งนี้ นะอย่าลืม ตุดนาคร อ่า Live Music ลังกาวี